ประเภทกระเบื้องปูพื้นหรือกรุผนัง หนึ่ง กระเบื้องดินเผา นับว่าเป็นกระเบื้องที่มีการนำมาใช้งานยาวนานที่สุด พบเจอได้ตามบ้านสมัยก่อน ทำมาจากดินเหนียวที่นำไปผ่านการเผา ทำให้เนื้อกระเบื้องที่ได้มีความด้าน ไม่ค่อยลื่น เก็บความชื้นได้ดี ไม่อมความร้อน พื้นที่ปูด้วยกระเบื้องดินเผาจะมีความเย็นสบาย ข้อดีก็คือมีสีที่สวยงาม ดูคลาสสิก ทำให้บรรยากาศเข้ากับธรรมชาติและราคาถูก ข้อเสียก็คือไม่ค่อยทนทาน ผุกร่อนง่าย เนื่องจากมีผิวที่ด้านจึงมักเจอปัญหาตะไคร่เกาะ ทำให้ทำความสะอาดยาก ควรนำไปปูในบริเวณที่ไม่โดนน้ำจะช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นครับ แต่ในปัจจุบันก็มีกระเบื้องดินเผาที่ทำผิวเคลือบมันและทนทานกับความชื้นได้แล้ว ดังนั้นจุดที่มีความชื้นสูงก็ควรใช้เป็นผิวมัน หรือตัวที่เคลือบสารป้องกันความชื้น ก็จะทำให้กระเบื้องมีความทนทานและเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆมากขึ้นครับ สอง กระเบื้องเซรามิก เปรียบเสมือนร่างสองของกระเบื้องดินเผา เกิดจากการนำกระเบื้องดินเผาไปเผาอีก หนึ่งถึงสอง รอบ ทำให้เนื้อกระเบื้องแน่นและมีความแข็งแกร่งค่อนข้างสูง และนำไปเคลือบผิวให้เกิดลวดลายต่างๆ เป็นกระเบื้องที่คนส่วนมากนิยมใช้ แน่นอนว่าสปอนเซอร์หลักก็น่าจะมีคุณแม่อยู่ในนั้นนะครับ เนื่องจากมีสีและลวดลายให้เลือกเยอะ ทำให้ตกแต่งได้หลายสไตล์ มีราคาถูกและหาซื้อง่าย สามารถนำไปปูพื้นหรือผนังได้ ข้อเสียคือไม่ควรเอากระเบื้องปูผนังไปปูพื้น เพราะจะมีปัญหาเรื่องการรับน้ำหนัก กระเบื้องอาจพังเสียหายเร็ว นอกจากนี้กระเบื้องเซรามิกยังดูดซึมน้ำได้ดี เวลาเปียกน้ำ เนื้อกระเบื้องจะมีความลื่น ไม่ควรเอาไปปูในห้องน้ำหรือบริเวณที่โดนน้ำ ซึ่งบางทีผมเห็นในข่าวที่บางบ้านเอาไปปูเป็นพื้นลานจอดรถหน้าบ้าน อันตรายมากนะครับ ดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาพื้นลื่น ควรดูค่าการลื่นหรือที่เรียกว่าค่า อาร์ ก่อนจะซื้อกระเบื้อง โดยค่า อาร์ มีตั้งแต่ อาร์ เก้า ถึง อาร์ สิบสาม หากต้องการใช้พื้นกระเบื้องสำหรับปูภายนอก หรือบริเวณที่โดนน้ำ ควรใช้กระเบื้องที่มีค่า อาร์ สิบเอ็ด ถึง อาร์ สิบสาม สาม กระเบื้องแกรนิตโต เป็นเหมือนโหมดเซียนของกระเบื้องเซรามิก มีความแข็งแรงทนทานกว่ากระเบื้องเซรามิกทั่วไป เนื่องจากมีส่วนผสมของผงหินแกรนิต ทำให้มีความแข็งแกร่งเหมือนหินแกรนิตแท้ และนำไปเผาด้วยความร้อนสูง ตัวกระเบื้องจะถูกอัดแน่นและขึ้นรูปกลายเป็นเนื้อเดียวกัน ทำให้มีคุณสมบัติทนทานต่อรอยขีดข่วน รับน้ำหนักและแรงกระแทกได้ดี มีค่าดูดซึมน้ำต่ำ สามารถปูได้ทั้งภายในและภายนอกบ้าน ซึ่งกระเบื้องแกรนิโตเป็นกระเบื้องเนื้อเดียว หรือ homogeneous tile คือเมื่อแตกเนื้อกระเบื้องและผิวหน้าของกระเบื้องจะเป็นเนื้อเดียวกัน ข้อดีคือทำความสะอาดง่าย มีลวดลายให้เลือกที่หลากหลาย มีทั้งผิวด้าน ผิวเงา และกึ่งเงา สามารถนำไปปูได้ทั้งพื้นและผนัง สี่ กระเบื้องพอร์ซเลน กระเบื้องพอร์ซเลน เป็นกระเบื้องที่มีส่วนผสมของดินขาวและแร่อื่นๆ นำไปเผาที่อุณหภูมิสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียส ทำให้ลักษณะกระเบื้องที่ได้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งแผ่น เนื้อกระเบื้องจะมีความแข็งแรง ไม่แตกหักง่าย ทนต่อรอยขูดขีด รับแรงกระแทกได้ดี ที่สำคัญ เนื้อกระเบื้องพอร์ซเลนมีรูพรุนน้อย ความหนาแน่นสูง ทำให้มีค่าอัตราการดูดซึมน้ำต่ำเพียง ศูนย์จุด จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาโดนน้ำหรือเปียกน้ำแล้วจะไม่ลื่น และไม่เกิดคราบรอยด่างบนผิวกระเบื้อง ทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาด ลดปัญหาตะไคร่เกาะพื้นได้เป็นอย่างดี สามารถติดตั้งได้ในพื้นที่เปียก เช่น ห้องน้ำ ห้องครัว หรือภายในตัวอาคาร เช่น ปูพื้นทางเดินที่มีคนเดินผ่านบ่อย พื้นที่โรงจอดรถ หรือพื้นที่นอกบ้าน จะใช้ปูพื้นหรือปูผนังก็ได้เช่นกันครับ เนื้อกระเบื้องพอร์ตเลนนั้นจะมีทั้งแบบเนื้อเดียว homogeneous เนื้อผสม heterogeneous ห้า กระเบื้องยาง ส่วนใหญ่นิยมใช้ปูพื้นภายในบ้าน เช่น ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ถ้าทำให้จำง่ายๆ กระเบื้องยางจะแบ่งตามวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิต แบ่งออกได้เป็นสองแบบคือ หนึ่ง กระเบื้องยางธรรมชาติ ทำมาจากยางพาราเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อดีก็คือหาวัตถุดิบได้ง่าย คุณสมบัติเด่นคือ ความนุ่มนิ่ม ความยืดหยุ่น ช่วยลดแรงกระแทก และดูดซับเสียงในการเดินได้ดี สอง กระเบื้องยางแบบโพลิเมอร์ เรียกเต็มยศก็คือ Polyvinyl Chloride หรือ พี วี ซี ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ภาษาบ้านเราก็คือ กระเบื้องที่ทำมาจากพลาสติกเป็นส่วนประกอบหลัก ทำมาเพื่อเลียนแบบไม้จริง หรือลายหิน หรือทำเป็นสีพื้นธรรมดาธรรมดาก็มี เนื่องจากเป็นวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมา จึงมีคุณสมบัติที่แข็งแรง มีความเหนียว ไม่แตกหัก สามารถทนต่อแรงกระแทก แรงกดทับ และแรงดึงได้ดี ทนความชื้นและความร้อน แต่หากจะต้องสัมผัสกับปริมาณความชื้นที่มากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดการหดหรือขยายตัวได้ และที่สำคัญมีราคาถูกมากกว่าพื้นไม้จริง ซึ่งสารประกอบโพลิเมอร์ยังแบ่งออกมาได้เป็นหลายชนิด เช่น พี วี ซี LVT SPC หรือ ดับเบิลยู พี ซี ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ กระเบื้องยาง พี วี ซี และ LVT Luxury Vinyl Tile ทำมาจากพลาสติก พี วี ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งมีคุณสมบัติยืดหยุ่น กันน้ำกันไฟระดับทั่วไปถึงปานกลาง เหมาะกับพื้นที่ใช้งานทั่วไป และต้องไม่มีความชื้นสูง กระเบื้องยาง เอส พี ซี ย่อมาจาก Stone Plastic Composite ก็ตามชื่อคือทำมาจากหินปูนบวกพลาสติก พี วี ซี ซึ่งจะแข็งแรงกว่าแบบ พี วี ซี และ LVT ไม่ยืดหดขยายตัว เหมาะกับพื้นบริเวณที่ใช้งานหนักและเสี่ยงต่อความชื้นสูงได้ดี ปัจจุบันค่อนข้างเป็นที่นิยม อย่างสุดท้ายกระเบื้องยาง ดับเบิลยู พี ซี หรือ Wood Plastic Composite ทำมาจากผงไม้บวกพลาสติก พี วี ซี มีคุณสมบัติเหมือนกับ เอส พี ซี แต่ให้ความรู้สึกคล้ายไม้จริงมากที่สุด ข้อดีของพื้นกระเบื้องยางก็คือ ราคาถูกเมื่อเทียบกับพื้นไม้จริง ติดตั้งง่าย มีทั้งแบบทากาวแบบคลิกล็อก มีลวดลายให้เลือกเยอะ และดูแลรักษาง่าย ส่วนข้อเสียก็คือ ก่อนที่จะติดตั้งต้องปรับพื้นให้เรียบก่อน ถ้าติดตั้งกระเบื้องยางทั้งที่พื้นไม่เรียบหรือมีเศษฝุ่น จะเห็นพื้นเป็นคลื่นไม่ smooth ซึ่งอาจทำให้เกิดการสะสมสิ่งสกปรก ข้อเสียที่สอง ถ้าหากมีการลากของหนัก อาจทำให้เกิดรอยบนพื้นได้ ไม่ทนต่อรอยขีดข่วน หากโดนความร้อนหรือเย็นมากเกินไปเป็นเวลานาน จะทำให้พื้นหดหรือขยายตัวตามรูปเลยครับ และต่อมาก็คือไม่ทนต่อกรด จึงควรเลือกใช้น้ำยาขัดพื้นที่ไม่แรงจนเกินไปนะครับ และทั้งหมดที่นำมาให้ดูตรงนี้จะเป็นกระเบื้อง ห้า ชนิดนำมาให้ดูเบื้องต้น หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ